ถ่ายไปเลยป่ะ
หันมายิ้มหน่อยแม่
อ๋อ ลืมเรียกเจ้าดมบอกมองข้างหลังนะ เข้าบ้านผู้โดยสาร
วันนี้กำลังจะไปเช็คสภาพที่อู่นะพอดีเจอมอเตอร์ไซค์เลยไม่ต้องลุยแล้ว อันนี้โชคชัยร่วมมิตรคอนโดมิเนียม
บ๊ายบาย คนก็แห่กันออกทุกวันเลยนะ
เมื่อวานนี้ตอนช่วงก่อนเที่ยงน้ำยังไม่มาเลยนะตรงเนี้ย
ใช่เราเดินมา
อันนี้คือแบบว่าโอ้โหขึ้นมาได้รวดเร็วมาก
เมื่อวานน้ำยังไม่มีเลย
ตอนนี้เป็นทางเชื่อมระหว่างซอยวิภาวดี 16 กับวิภาวดี 20 อันนี้เรากำลังจะ ไปวิภาวดี 20 คือซอยทรงสะอาดนั่นเอง อันนี้มาลงตรงทางเชื่อมถึงซอยวิภาวดี 20 แล้ว ก็มอเตอร์ไซค์จะจอดตรงนี้เพราะว่าข้างหน้าน้ำค่อนข้างลึกแล้วเกือบถึงเอว ตรงนี้หน้าหมู่บ้านวิวไม้ อันนี้เป็นสภาพในซอยทรงสะอาดหรือวิภาวดี 20 น้ำสูงขึ้นมาเยอะมาก ตรงนั้นข้างหน้าเป็นหมู่บ้านวิวไม้แล้วนะตรงนั้นก็ลึกมาก น้ำขึ้นเร็วจริงๆ